พี่น้อง อืม สบายดี สวัสดีเพื่อนสุขทุกคนเนาะมื้อนี้สะบัวก็จะมากิน กุ้งเผาเนาะพี่น้องแล้วก็น้ำจิ้มเนาะข้าวเนาะเพราะว่าสะบัวต้องมีข้าวเนาะเพราะว่าสิกินกับข้าวนั่นเองเนาะทุกคนก็คือกินกุ้งเผาเนาะ น้ำจิ้มแซ่บๆพี่น้องโอเคเนาะมาเบิ่งกัน มามาพี่น้องกินน้ำสะบัวกุ้งเผา ได้เพิ่นซื้อมาจากนอกเพิ่นแบ่งให้สะบัวเนาะทุกคน บ่ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะทุกคนโอเคคือว่าจะมากิน <laughs> กินกุ้งเนาะทุกคนมื้อนี้ น่ากินหลายเนาะพี่น้อง มาเบิ่งกันโอ้ยพี่น้องเอ้ย น่ากินแน่พี่น้องเอ้ย แกะก่อนแฮะ แกะกุ้งก่อนพี่น้อง กินกุ้งเผานำสะบัวเด้อพี่น้อง แซ่บๆนำกันแซ่บๆนำกันพี่น้อง หอยแกะกุ้งเป็นอยู่บ่นี่หัวขาดหัวกินเบิดนี่จิ้มน้ำจิ้มพี่น้องเนี่ย อืม คักๆบ่ต้องมีข้าวเนาะคันบ่มีข้าวบ่อิ่มพี่น้อง น้ำกุ้งเผาแซ่บอีหลีพี่น้อง อืม อืม แล้วพี่น้องกินนำสะบัว แกะกุ้งก็บ่ค่อยเป็นปานใดพี่น้อง อืม แซ่บๆนำสะบัวเด้อพี่น้อง พี่น้อง อืม ผักหลายพี่น้อง บ่มีผักพี่น้อง บ่มีผักก็กินได้ อืม คักหลายพี่น้อง อืม กุ้งบ่มีแต่กุ้งเลยพี่น้องมีปลาหมึก ได้ปะคะ ก็ กุ้งเน้นๆเด้อพี่น้องเอ้ยอืมอืมหกห้องพี่น้องขอโทษขออภัยคักนะเมื่อกี้บ่มีข้าวบ่ได้เนาะบ่มีข้าวข้าวบ่กินข้าวบ่อิ่มเด้อพี่น้องเด้อจิ้มน้ำจิ้มนะโอ้น้ำจิ้มมันคักอีหลีพี่น้องแซ่บคักขนาดน้ำจิ้มนี่มันคักขนาดพี่น้องอืมจิ้มมันก็ไปกินได้อะมั้งอิหยังก็ได้ปลาหมึกก็มีพี่น้องอืมมันเน้นแบบเน้นๆแบบนี้เองนะพี่น้องแบบอร่อยอ่ะมันอร่อยอ่ะพี่น้องอืมมาเด้อจ้ามาเด้อจ้าอืมพี่น้องหัวมันนี่มันมันแซ่บๆหัวมันแซ่บพี่น้องโตสุดท้ายเลยพี่น้องเลยคักพี่น้องอืมกุ้งยั่วๆจ้าอืม เนาะทุกคนสะบัวกินแล้วแล้วเนาะคือกิน กุ้งกินอ่า กุ้งเผาเนาะทุกคนเออ ก็คือกินกุ้งเผาแล้วเนาะทุกคนสะบัวก็ ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามสะบัวในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สะบัวเนาะไปเฮ็ดคลิปต่อๆไปนั่นเองเนาะทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมและติดตามสะบัวเนาะทุกคนก็ ลาไปก่อนเนาะสบายดีสวัสดีพบกันคลิปใหม่เนาะพี่น้อง.